สวัสดีครับพบกับช่องBanBan OnTour นะครับมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกนะครับก่อนที่จะไปดูราคาข้าวเปลือกกันนะครับมาพูดคุยเรื่องภัยแล้งนะครับตอนนี้นะครับประเทศไทยของเราทุกภาคเลยนะครับประสบกับภัยแล้งครับฝนไม่ตกเลยครับบางจังหวัดไม่ตกเลยนะครับ การเลี้ยงวัวนะครับ การปลูกข้าวนะครับนาปรังนะครับบางจังหวัดก็แห้งนะครับไม่มีหญ้าให้วัวกินนะครับช่วงนี้นะครับภัยแล้งมากนะครับ ผมกลัวนะครับ ภัยแล้งนะครับจะทิ้งช่วงนะครับคาบเกี่ยวจะถึงฤดูการทำนาปี 267/68 มาแล้วนะครับช่วงนี้ก็ เข้าสู่นะครับปลายเดือน เมษาแล้วนะครับจะเข้าสู่เดือนพฤษภาแล้วนะครับก็ภาวะ ฝนทิ้งช่วงมีแน่ครับพี่น้องครับ ช่วงนี้นะครับราคาข้าวนาปรังนะครับขึ้นสูงมากนะครับหลังจากที่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่ปลูกข้าวนาปรังนะครับเก็บเกี่ยวกันหมดแล้วนะครับข้าวก็เริ่มนะครับพุ่งพรวดเลยครับพี่น้องครับช่วงนี้ครับส่วนราคาปุ๋ยนะครับก็ถูกนะครับเพราะว่าไม่มีการเพาะปลูกนะครับตรงนี้นะครับมีการเก็บเกี่ยวนาปรังหมดแล้วนะครับก็พักนาที่จะเตรียมสู่เพาะปลูกนาปีนะครับก็ราคาปุ๋ยก็ลดลงครับพี่น้องครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลิกันก่อนครับพี่น้องครับ ที่รับซื้อราคากลางนะครับในจังหวัดภาคอีสานของเรานะครับที่มีโรงสีขนาดใหญ่นะครับท่าข้าวธกส.อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 14,000 บาทต่อตันนะครับโรงสีราศีพาณิชย์ศรีสะเกษอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 15,200 บาทต่อตันนะครับโรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 15,830 บาทต่อตันครับพี่น้องครับ โรงสีกิจทวียโสธรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 14,600 บาทนะครับโรงสีสหพัฒนาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 15,300 บาทต่อตัน โรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 15,000 บาทต่อตัน ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังกันเลยนะครับพี่น้องครับปี 2567 นะครับ ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 12,800 บาทถึง 13,300 บาท จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 14,300 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 15,000 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 15,200 บาทถึง 15,400 บาทโอ้นะครับสูงมากนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 14,700 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดอ่างทองรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 13,300 บาท จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 14,400 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ 14,500 บาท จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 14,500 บาท ราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังนะครับ มาดูนะครับก็รับซื้อค่อนข้างสูงเช่นกันนะครับจังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ 11,500 บาทถึง 11,900 บาท จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ 11,400 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ 11,400 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ 11,200 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 12,300 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดสุโขทัยรับซื้อตันละ 1,500 บาทถึง 11,300 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ 11,500 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยารับซื้อตันละ 11,400 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 11,000 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดอุทัยธานีรับซื้อตันละ 11,200 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ 12,000 บาท มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลินาปีกันบ้างนะครับ ข้าวเปลือกแห้งนะครับ จังหวัดสุรินทร์รับซื้อตันละ 14,400 บาทถึง 15,200 บาท จังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ 14,600 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ 13,900 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 14,800 บาทถึง 15,700 บาท จังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 14,600 บาทถึง 15,200 บาท จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 14,500 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 15,400 บาท จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดชัยภูมิรับซื้อตันละ 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 14,700 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 14,000 บาทถึง 14,700 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 14,300 บาทถึง 15,100 บาท จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 15,100 บาท จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ 14,400 บาท จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ 14,000 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ 15,000 บาท จังหวัดเลยรับซื้อตันละ 12,500 บาทนะครับ มาดูราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาวนาปีกันบ้างครับพี่น้องครับ จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 13,200 บาทถึง 13,700 บาท จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 12,500 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 12,600 บาทถึง 13,200 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ 13,200 บาทถึง 13,600 บาท จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดชัยภูมิรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 13,200 บาท จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ 13,400 บาท จังหวัดเลยรับซื้อตันละ 12,000 บาท จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ 13,500 บาท มาดูราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละนาปีกันบ้างครับพี่น้องครับ จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 11,500 บาทถึง 12,300 บาท จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ 1,800 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดเลยรับซื้อตันละ 10,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,500 บาท ราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละนาปรังครับสุดท้ายนะครับ จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 1,800 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 1,800 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ 12,000 บาท จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ 1,500 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 12,400 บาทถึง 12,700 บาท ครับก็ราคาที่ผมกล่าวมาข้างต้นในพี่น้องนะครับ ทุกท่านทราบนะครับ เป็นราคากลางที่กำหนดเอาไว้นะครับช่วงนี้นะครับข้าวนาปรังก็เก็บเกี่ยวเกือบเสร็จสิ้นเกือบทุกที่แล้วนะครับ ราคาก็พุ่งพรวดเลยครับ ข้าวนาปีนะครับ ข้าวหอมมะลิแห้งนะครับ ก็ขึ้นเหมือนกันครับ บางจังหวัดก็ขึ้นนะครับ บางจังหวัดก็ยังคงที่อยู่ครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็นะครับ ข้าวก็เกษตรกรก็เก็บเกี่ยวกันเกือบเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับ ในส่วนของนาปรังครับ ราคานาปรังก็พุ่งพรวดเลยครับ ช่วงนี้นะครับ ราคาปุ๋ยก็เริ่มลดลงครับ เพราะไม่มีการเพาะปลูกแล้วนะครับ เพราะว่ามีการพักนานะครับ ที่จะเข้าสู่การปลูกข้าวนาปีต่อไปนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับ ปลายเดือนเมษาพฤษภานะครับ ที่จะเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกนาปี 2567/68 นะครับ ราคาข้าวอาจจะขึ้นอีกครับพี่น้องครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยทุกท่านนะครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ